เดจ้ามันต้องอะไรถึงจะเก่ง เดจ้าทหารม้าได้แค่นั้นแหละ มีลาดเยอะหรือน้อยอยู่ที่ว่ามีลาดเป็นอะไรมากกว่าในรอบนั้น Gold Subscription มี reroll เลยนะเลยเนี่ยวะเอ๊ะเมื่อไหร่ผมจะได้คลิป reroll รีซินวะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นได้สักทีมะเร็งเซลปวยวะเซลปวยหัวทำคีนหน้าโง่เพิ่มโล่ใส่อักกัน มีลาดรอบนี้เป็นดอนบิงเกอร์นะครับ shimmer อันแรกได้อะไร shimmer ได้มอกูเมล5ได้เดเวนแอค7ได้กัมเบอร์เบลดรอบนี้นอมซี่เป็นอะไร เราสามารถดูนอมซี่เลยได้ไหมวะอ๋อนี่ไง ก็คือกดดูได้เลยว่าเป็นอะไร NN Walker
I am the rock.
I am the rock ฉันคือหินเหรอ I am the rock
仲間2025。
เสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบาย แถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกาย อีกอย่างกันน้ำ 100% ด้วยนะครับ หรือหากอยากสบายมากกว่านั้น อย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชาย ลดการสะสมของแบคทีเรีย แถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วย นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลย ระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว Jade Statue สร้างความเสียหายมากขึ้น 100% เมื่อระเบิด อีกทั้งศัตรูจะถูกปลดอาวุธเป็นเวลา 2.5 วิในครั้งแรกที่พวกเขาโจมตีรูปปั้นหรือได้รับความเสียหาย เมื่อรูปปั้นระเบิดได้รับนา เจดล้วนปะ เจดล้วนกันดิกา เจดมันเล่นอะไรวะ3เหรอ3 5 7แต่ผมเปิด
Stand back.
ลากูนได้ เจดล้วนเหรอ เจดล้วนชิโอยูเห็นภาพแค่นั้นนะถ้าไม่เล่น reroll เจดล้วนเอาชิโอยูไปต่อย ชิโอยูก็คุณซูบัตเตอร์ไททัน <laughs> เนี่ยคุณซูไททันแล้วก็เหลือบัตเตอร์เซตนี้ต้องพูดว่าพวกตัวละครมังกรอะบัตเตอร์กับพูดว่าไงดีวะบัตเตอร์เซตนี้เก่งสุดอะ ในเรื่องดูดเลือดอะอย่างเมื่อกี้เจ้าดาร์กไฟอะบัตเตอร์เลงกาก็เก่ง ถามว่าทำไมเก่งเลือดมันเยอะครับดาร์กไฟ6เลือดเยอะเลือดเยอะก็คือเรายิ่งมีโล่ขาวเยอะจากบัตเตอร์เนี่ยเมื่อเลือดต่ำกว่า40จะได้โล่ 25% จากพลังชีวิตสูงสุด เช่นเดียวกับพวกมังกรใส่บัตเติร์ดมังกรเลือดเยอะก็จะได้โล่ขาวมาบล็อกกันตายคือบัตเติร์ดแม่งเก่งมากเจดแต่ผมเจด3แล้วอะ ลงเจดเลยแล้วกัน ปั้นเจดจริงๆไทยาเคยเป็นนักมวยปั้มเลยบอกรู้จักเดอะล็อกอ๋อ มันมีใครมั่งนะเจด แจ็คแล้วก็ข้ามไปชิโอยูละ1 1 2 2เดี๋ยวนะไม่ใช่เก่าๆกำลังจะบ่นว่าเป็นการออกแบบ trait ที่ห่วยแตกมาก1 1 2 2 4 3 4 5 6 7ก็ลง5ตัวนี้จะได้มังกร7เอ้ยจะได้7 7คือเป็นแบบเหมือนบังคับเล่น reroll อะเล่น reroll แจ็ค tank Gnar carry อะไรเงี้ยแล้วค่อยไปเติมชิโอยู ช่วง late เพื่อไปเป็นเอ7 7 7 7ใช้เลเวล6เลเวล7เลเวล8ผมเล่นมังกร2 7 7ได้นี่หว่าก็คือเวล1เวล2เวล3เวล4เวล5เวล6เวล7เวล8อ่ะเอาชิโอยูมาคู่กับใครก็ได้คนหนึ่งหรือไม่ก็เป็น7 7 7 7 mythic ได้เหมือนกันเพราะว่าชิโอยูเป็น mythic ไป7 7 mythic น่าจะง่ายกว่าแต่ก็ไม่มี damage เลยนะอ๋อก็ให้เซราฟีนมาช่วยทำ damage สมแล้วได้เป็น comp เก่าๆอะตัวละครห่วยแตกจัดอะ1 1 2 2 4 3ก็ไม่มี คุณซูใช่ไหมคุณซูก่อน เชี่ยผมอยากเห็นชิวยูต่อยแบบ ต่อยรัวๆไม่ใครหยิบอะไรมามั่งเฮ้ยมี Solo Leveling ด้วยว่ะ <laughs> Solo Leveling โลอันนี้ได้กิลบวก1 Spoils of War red buff item นี่ Solo Leveling ได้ป่ะทุกคนนี่นาลีมันตี4ช่องเลยนะว่ะแต่มันแปลงร่างใช่ไหมตอนใช่แปลงร่างเป็นเสือ อยากเห็นนินาลี4 บาทว่ะนินาลีก็ยังไม่เคยเป็นตัวแพงปะวนอยู่1 2 3ตัวละคร reroll all the time นะ แค่นะรอบหน้าฟีโลชิวยู ใช่ปะแจ็คยังไม่มาเลยนาไอรีโลนาก็เก่งนะใครชอบเล่นรีโลผมแนะนำเหมือนกันเป็นเจดแล้วก็ Shapeshifter 2อะแล้วช่วงเลเวลสูงๆก็เลือกเอาว่าจะเจดเยอะหรือว่า Shapeshifter เยอะเพราะนาก็จะได้เลือดเยอะก็ตายยากนี่รีตัวฝาก item สำหรับนามะไม่มันมีถอดของเราฝากใครก็ได้เอ้ย Solo Leveling ฮัลโหล เซตใหม่เหรอครับไม่ได้ตามมาตั้งนานตั้งแต่เซต KIA KA คือเซตอะไรเหรอครับลองตอบผมก่อนว่า KIA คือเซตอะไรไม่มีจริง คิดอะไร คิดอะไรเฉลยหน่อย อันนี้ผมยอมแพ้ KDA เซต10อะเหรออ๋อเซตที่ทุกคนรักอะเหรอครับเป็นเซตเก่าครับนี่เซต 7.5 นะครับเซตเก่าข้ามคือครับ ไม่ใช่เซตใหม่แต่อย่างใดเซตช่อเซตหย่อเฉยเฮ้ยไอโซอี้จนยังงา Gold Subscription ฮัลโหลน้องที่ให้ตังค์กูมาอยู่กับต้อยนึงผมลงอะไรได้วะลงคิดอะไรไม่ออกก็แค่โยนกิลลงไปเราเหลือบลัดเทอร์สตู้นะครับทุบมันนา แต่ไททันเต็มได้แอม โซอี้ล้อเล่นครับคนละโหมด คนละโหมดนะ ผมหยิบอันนี้แล้วผมจะได้ลุงไหมรีคอมบูเลเตอร์คนดูผมหยิบอันนี้แล้วผมจะได้ลุงไหมได้ไหมไม่รู้ไปดู เยอเอ็กการเดียน ไม่มี4 บาท52ต้องชนะผมจะมี4 บาท51 52 53เดี๋ยวไม่ก็ นี่ ลงตัวซ้ำแม่งให้หมด ลงตัวซ้ำแม่งให้หมดหิวดอกเบี้ยโอ้ยหนอ น้องหมุน4 บาทกลายเป็นมังกรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอย่างนี้แสดงว่าเขาได้ไม่นอมซี่เอ้ยเอาใหม่เขาต้องได้มังกร4 บาทนะเขาต้องได้มังกร4 บาทถึงจะหมุนเป็นมังกร5 บาทนะคือผมไม่รู้ว่าตัวละคร4 บาทหมุนไปเป็นมังกรได้หรือเปล่าแต่น่าจะได้แหละเอ้ยไม่ได้ดิขนาดแพนโดล่าเบนซ์มันยังไม่ได้ไม่ให้เลย เพราะแพนโดล่าเบนซ์มันยังแยกเลยแบบมันแยกราคาคือผมไม่รู้อ่ะโอ้โห รอบนี้มันเป็นอะไรนะ ดอบิงเกอร์ ผมเจอบิวดิฟ ฮะมีบิวดิฟด้วยเหรอ augment <laughs> เดี๋ยวบิวดิฟเล่นยังไงบิวดิฟเล่นมังกรไม่ได้เด้อ เล่นแต่เล่นได้แต่คนนะเพราะมังกรลงก็เปิด trade แล้วต้องเล่นแต่คนคนที่ไม่เปิด trade ก็ไปสูตรเดิมปะบิวดิฟ4 บาทล้วน นี่เจอเดจวยหัวทำค่าผมเหลือบัตรเทสเตอร์ผ้าคลุม ถ้าไม่ได้ผ้าคลุมบอร์ดเรามีแทงป่าวะไม่มีนี่หว่าเฮ้ยได้แล้วของที่อยากใส่กุนซูไททันบัตเตอร์ รวม augment ที่คิดถึง เดี๋ยวผมรอ Golden Quest อยู่ ตอนนี้อยากเล่นสุดคือ Golden Quest นี่ผมไม่อยากคิดสภาพ Golden Quest ตัวเองเลยพี่หยิบ Golden Quest พี่อยากได้ตัวอะไรหรอครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะผมจะลงได้2ตัวใช่ไหมถ้าขายไอ้หมอนี่แต่แชปชิปก็ไม่4อยู่แล้ว นี้ ซิปปี้ลงไม่ได้อะอยากเปิดเจดอะ นี่แล้วกัน มีตัวละครซึมๆค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Golden Quest นะครับสำหรับเซต 7.5 นะครับ5 บาทมังกรนะไม่มีใครซึมหรอกแต่ไอเหล่าคนนี่แหละมีแต่ตัวซึมๆแต่คุณคิดดูเล่น Golden Quest อะได้ขายได้บาทเงี้ย ได้โซลกะเงี้ยไอโซอี้นี่ไม่เท่าไหร่ยาโอไม่เท่าไหร่ไอมังกรพวกนี้เก่งหมด ตัวซึมเต็มไปหมด ตัวซึมซึมเต็มไปหมดอะ ซิปปี้เขาอยากอยู่บอร์ดนี้มาจังเลย เจดกิวไอเทมเจดมันตลกเลยคุณซูไททันบัตปื้ม โดดทุบ LE ปื้ม โดดทุบ LE ปื้ม ปื้มนี่วูคงดิฟยีวูคงสตันให้เราสตัน1 วินาที วูคงหัวไทม์ คงก็คือวูคงหัวไทม์อะไรต้องเดี๋ยวนะอาจจะต้อง slow down ผมไม่มี augment econ 43มั้ง43ขึ้นแปะขึ้นไปจนเกินแจ็คไปไหนไม่เจอแจ็คเลยเจ๊เป็นคนหรือเป็นค้อนครับ <laughs> คำถามนี้มาอีกแล้วเหรอพี่ทำไมเจ๊เป็น แปลงกายมันเป็นคนหรือว่าเป็นค้อนครับพี่ไม่เดี๋ยวโซอี้ให้ตังมาขึ้นได้ ขึ้นได้จริงเหรออย่าตังค์ไม่มีเนี่ย มีตังค์ละ item เจสครบแล้วเหลืออะไรเนี่ย วอร์ม็อก เจาะเกาะ คิดถึงเลยทุกคนแปลงกายหมดนะไอเชวาน่าจากมังกรกลายจากคนกลายเป็นมังกร นาจากตัวเล็กเป็นตัวใหญ่นิดาลีจากคนเป็นเสือส่วนเจสนะครับจากปืนเป็นค้อน <laughs> ผมแปลงร่างจากปืนนะครับกลายเป็นค้อน เจสเฮนชินเฮ้ยผมเอ้ย unit ของคุณได้รับเอฟเฟกต์ CC 20 วิและได้รับโบนัสความเร็วโจมตี 15% blue buff red buff blue buff red buff ไปใส่ใครวะใส่โซลกะเหรอ อุ้ย แสงอะไรอ่ะ ไข่ <laughs> เซตที่เราไม่เอาอะไรเลยนะครับเราก็ต้องเล่นแบบ ไม่เอาอะไรเลยนะครับอยู่ไหนเนี่ยไอ้แค่ผม mark ไอ้นั่นดิชื่ออะไรวะ แจ็คนะ แต่มาแล้วแจ็คอะ แต่ขาดหัวหน้าผมขาดหัวหน้าครับชิวยูเห็นไข่ต้องหยิบครับอันนี้เราเล่นแบบไม่เอาอะไรเลยเราก็ต้องเล่นแบบไม่เอาอะไรเลยหุยทำไมโลเก่งจังอะเวล8ไอ ซาย่า2ดาว เก่งเกินน้องซาย่าเนี่ยจะเป็นตัวเดียวที่ไม่ต้องใส่ดูดเลือดเพราะว่า เลดวิงให้ดูดเลือด ไม่ใช่เล่นเก่งเกินในศาสตร์ผมโคตรเกลียดเวลาเจอพวกคนแบบ G1 G2 แล้วโลฮิตในบอร์ดที่ตัวเองอยากเล่นแบบแทบคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรไม่เห็นมีชิวยูเลยอ่ะผมปล่อยแพ้รอบนึงปล่อยได้ตรงไหนวะชิวยู ชิ เพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อยบาท ชิเฮียมีเดจ่ายตัด ฮัลโหลบาทเพิ่มเปอร์เซ็นต์บาทเพิ่มเปอร์เซ็นต์มัน 25% เป็น 25% ไม่เอารางวัลจากไข่เลยครับ <laughs> เฮ้ยเรื่องเราเยอะเราเอารางวัลจากไข่ด้วยดิ <laughs> คนอื่นมันไม่ใช่ augment พิทเมนะเว้ยอย่าลืมปกติพิทเมชนกันนะแล้วไข่มันกากคนอื่นเขา augment โก R เต็มหมดแล้ว จริงผมเล่นชิวยูกับซิปปี้ก็ได้นะผมไม่ได้อยากได้ของแท้งอยู่แล้วเอา กูใส่แม่งเจาะเกาะเจาะเวทอะ มีทุกเจาะอะเลดวิงเมดกิล แอสทรัลนอมซี่ ชิมเมอร์7แล้วก็แอสทรัลมี2คน แม่งไม่เห็นมีคนเล่นมังกรเลยแม่งนั่งรีโลแอสทรัลหาอะไรกันไม่รู้ไอ้เหี้ย กูหาไม่เจอ เกมขยะ ชิ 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 มีสักชิมีสักโอมีสักยูบาทเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดิเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีกเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเชี่ยบาทตายก่อน <laughs> ผมต้องให้บาทไม่ให้มันตายอ่ะให้มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตัว4บาทเพื่อร่วมทีมนอกจากการต่อสู้ กับผู้เล่นมีโอกาส 2% ที่จะสร้างตัวโน้ตสร้างตัวโน้ตในขณะเต้นเสมอ ตัวโน้ตแต่ละตัวที่คุณเก็บจะเพิ่มโอกาสสุ่มเอ้ยบาทมันมี damage ปะวะผมจำไม่เห็นได้เลยอ่านใหม่ดิ บาทไม่มี damage <laughs> บาทมีแค่ stun 1.25 วิแล้วก็ศัตรูจะเสียความทนทาน 17% ไม่มี damage ชิ ยังแม่งไม่มีสักชิไม่มีสักโอไม่มีสักยู นา6ตัวแล้วเอาแล้วงี้บาทก็ใส่เจาะเกาะไม่ได้หรอมันไม่มี damage อะไม่เก่งเลยหมายถึงว่าเวลามันโยนลงไปตู้มันไม่มี damage อะมันก็ใส่เจาะเกาะเจาะเวทให้ไม่ได้ดิที่ตัวละครขยะไอ้สัตว์ มีหน้าที่แค่ซีซีกับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ มีแต่ชิหายครับ เนี่ยเราเพิ่มเปอร์เซ็นต์เราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ 26% ละทุกคน 26% ละเพิ่มเปอร์เซ็นต์จากน้องบูดน้องบวยหัวคูด ใครกดยอมแล้ว เจมแสงเหรอบัตเตอร์แสงมีไหม วิกซิลแสงให้ไอ้นี่ได้เฮ้ยมาแล้วชิ แล้ว77ผมให้นาไปก่อนวะตอนนี้มันนามันแบกอยู่เอ๊ะมันไม่เจ็บนี่หว่า นี่ รูปปั้นมันเยอะจังอะเขาดูรูปปั้นมันเยอะจัง <laughs> ถ้านาสามอะนาแบกได้ เชี่ยนาขัดหนึ่ง โอ้นาขัดหนึ่งว่ะ เอ้าและไอ้พวกนั้นยืนลืมยืนตรงรูปปั้น <laughs> ผมลืมยืนตรงรูปปั้นครับ เดี๋ยวนะถ้านาสามผมไม่เล่นชิวผมไม่เล่นไอ้นี่ปะ ไม่เล่นไซเฟนปะ ไปลงแชปชีฟให้ดีกว่าเย่ดูชิวยูดิ <laughs> ดูชิวยูดิ <laughs> เอ้ยนาสาม ถ้านาสามผมว่าผมไม่เล่นเอ้ยแต่ไซเฟนสองแล้วเนี่ยแต่ไม่มีตังค์ ผมว่าไม่เล่นดีกว่า ไปเติมอย่างอื่นได้เติมวอลเติมบุย เติม mythic มี mythic ปะใช่เติม mythic ได้ แล้วนาเราสามไอ้นี่จอเกาะให้ เอ้ชิวยูตลกจัด แต่ชิวยูไม่มีดูดเลือดนี่หว่า <laughs> เฮ้ยหรือว่านี้ได้ดูดเลือดว่าเจ็ดอะจำไม่ได้ อ๋อได้ regen เลือด ไม่ใช่ดูดเลือดเป็น regen เลือด <laughs> <laughs> ตลกอ่ะลิงสองดาวยังเนี่ย เอาลิงสองดาวแล้วเฮ้ยใครแตกแล้ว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 บาทพี่หายไปไหนแล้วก็ขายทิ้งไปแล้วไงขายทิ้งซื้อตัวละครอื่นเงี้ย อุ้ยเจโซกา อุ้ยลงโสกาฟรีนะครับทุกคนโสกามันมี damage ไหม มีโสกาสามารถใส่จอเกาะจอเวทได้ อันนี้เจดเกินอะลงใครอะแปลงสี่ปะ ที่แต่แปลงสี่มันใช้ชัยวนาดิ เดี๋ยวไปขึ้นเวลดีกว่าอยากลงแปลงกายสี่อะ ให้นาแบบอย่างน้อยโสกามี damage เราก็จอกอจอเวทได้แล้วเราก็ฮิวเลือดเราคืนมาครับทุกคน จังหวะนี้เราก็ฮิวเลือดเราคืนกลับมา เลือดที่เราเสียไปช่วงต้นเกม โอกาสเรามีทุกเจาะ <laughs> ช่วยกันนวดช่วยกันนวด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 ดูชิวอยู่ดิ <laughs> โอ mythic ก็ขี้เกียจ roll ไงจะขึ้นเวลรู้แล้ว โหให้กู roll อีกเหรอไอ้ที่นี่ก็แพ้แล้ว ชิวยูก็แพ้แล้วไอ้เคียนาก็3แล้วให้กู roll อะไรอีกอะไม่ขึ้นเวลไงโทษครับโทษครับโทษครับเดี๋ยวไม่สนุกนะเดี๋ยวคลิปไม่สนุกนะครับอีเหี้ย roll อยู่นั่นไอ้สัตว์ มีทำอะไรสักอย่าง roll ครับ roll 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 ครับลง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 ครับ roll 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 เลยครับพี่ชายลงเลยครับ roll เลยครับ roll ขาตัดฮิวขาตัดฮิวแอสทรัล8สเปลทำสายยา3มาเนี่ยน้องรอตัว mythic มันโผล่มาเองค่อยลงก็ได้ อย่างเงี้ยไม่มีก็ลงกิวไปเพราะไอ้คาม่ามีประโยชน์ให้เราเขียวทั้งสนาม จริงคนเก่งกว่ามันคือนาใช่ไหม คุณสู ไททันเฮ้ยเดี๋ยวนาไม่มีดูดเลือด <laughs> ใส่ผิด ควิกซิลมัน combo กับ กุนซูอะควิกซิลแสงอะ ไม่ต้องมีอะดูดเลือดอะ <laughs> ชี้นี้ไม่ทำอะไรนะทำสายย่า3นะไอสัตว์ฮะ ชี้พวกค่าเฉลี่ยมี mythic ไหมครับไม่มี mythic เอ๊ะแล้วผมจะลงแปลงกาย4ได้ปะอันนี้มันแปลงกาย2อ๋อได้ดิเอ๊ะไม่ได้ดิได้ปะวะ อ๋อได้แปลงกาย2แปลงกาย3แล้วขึ้นเลเวล9หาชัยวนาแล้วเราจะมี2สล็อตโอเค ได้ game plan คือขึ้น9หาชัยวนาแล้ว drop mythic ออกอุ้ยบาท2ดาว นาจัดการให้หน่อย บาทแช่ผมไม่ได้นะควิกซิลแสง ควิกซิลแสงนะโซกายฮิวให้เพื่อนนะครับนาตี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  <laughs> เฮ้ยผมว่าไม่ต้องใส่แล้วไอ้นั่นอะเราเอา regen เลือดพอปะเนี่ย regen เลือด 5% แล้วให้โสลกายฮิวเราไม่ต้องมีบัตรเติร์ด นี่มันตีโคตรเดือดอ่ะ ชิโอยู2ดาวครับทุกคนชิโอยู2ดาวตรงนี้แอสตรัลเมเอโซ2ดาวกิวโอ้ยเวล10แล้วว่ะก็คือเวล10พยายามเล่นมังกรใช่ไหมเอโซหมดพูแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยนี่3 6 3 4 6 7 8 9นี่เวล9แอสโซอันนี้ทำอะไรได้ทีมของคุณได้รับโล่อ๋อได้โล่ตามจำนวน item โซให้ตังมาอีกต้องหาชาวนา ชัย วาโอ้ ไปมึงนะครับดอกนี้ลงชัยวาน่าลงนี่ มาแล้วมาแล้วทุกคน แปลงกาย4ตรงนี้อุ้ยแค่อันนี้ของชัยวาน่าเลยนะเดี๋ยวรอชัยวาน่า2ดาวแต่เจดเล่นได้ครับเพราะว่าเจก็เป็น damage เวทเหมือนกันเจดแปลงกาย4 let's go ใครจะมาไหวเราคุณจะมาไหวอะไรผม โดนนาผมนะ ปับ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 เชวนาซีซีนาซีซีได้ทีเดียวชิวยูก็ซีซีตลอดการนาทุบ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  เอ๊ะเห็นซื้อมังกรเยอะเดี๋ยวช่วยซื้อนะเดี๋ยวช่วยซื้อนะอยากเล่นมังกร3ดาวเหรอเดี๋ยวขอญาตเป็นคนดีนะครับ ญาติเป็นคนดีเลยละกันไอ้นั่นตายอย่างอ้าวหลุดเหรอคนนี้ เหมือนจะหลุดว่ะไอเทมก็ไม่เก็บทุบรัวซ้ายขวาซ้ายขวา นี่ทุบโคตรมันเจด Shapeshifter ครับ มันได้เลือดเท่าไหร่อะ Shapeshifter 140% นาจากเลือด 2,700 แต่งแล้ว <laughs> เลือด 6,000 คืออะไร <laughs> เลือด 6,000 ครับบัตเตอร์ไม่ต้องปับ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 ทุบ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 เฮ้ยนาจะตาย ทุบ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 เหลือชิวยูต่อย นั้นกูเปลี่ยนบัตเตอร์ให้นานะถ้างั้นอะแต่เหลือเจสตายไปไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> โคตรมันเลยว่ะทุกคนปกน้องนาดีกว่าน้องนามันตึงจัดเลยว่ะ โนบัตเตอร์อะเอ้ยเดี๋ยวนะไอเชี่ยไม่มีใครเตือนกูมันใส่ <laughs> ผมใส่ไททันตั้งนานทำไมไม่เตือนควิกซิลมันก็ไม่โดนซีซีแล้วนะ ไอคนดูไหวปะเนี่ย น้องที่หลังก็เตือนหน่อยก็ได้ หลังก็เตือนหน่อยก็ได้ ควิกซิลมันไม่โดนซีซีแล้วจะใส่ไททันทำไมเอาไททันมาอยู่ชิวอยู่เห็นไหมทีเรื่องนี้ไม่เตือน มานั่งเตือนกูลง mythic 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 ฮัลโหล ที่เรื่องควรเตือนไม่เตือน ลง mythic มิครับโลต่อโลต่อครับโลต่อ ไปดีนะปับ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  เห็นสนุกครับเลยปล่อยแล้วก็ นี่สนุกจริงวะ บัตเติร์ดนะเอาวอร์ม็อกออก บัตเติร์ดไอ้นั่นมานั่น วอร์ม็อกไปให้เชลนาแทน เฮ้ยจะทำอะไร3ดาวเนี่ยไม่เอายาโซยาโซยาโซไม่เห็นไม่ให้เห็นกลัว อุ้ย โอ้โหเอโซ3ดาวเชี่ย สู้ยังไงอ่ะเพื่อน เวล9เลเวล9ครับทุกคน ยกนิ้วให้เวียดนามหน่อยครับ ยกนิ้วให้เวียดนามหน่อยครับทุกคน เลเวล9ออเรเลียนโซ3ดาวเอานิ้วอะไรดีครับ เอานิ้วอะไรดีครับทุกคนไอ้เหี้ยเลเวล9จะรั่ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูทีหนึ่งให้ดูทีหนึ่ง ผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วมันดูดทั้งบอร์ดอะ ควิกซิลต้านได้ป่าวะ ควิกซิลต้านได้วะแต่ว่าโดนระเบิด damage ตาย อย่าอ่อนนี่เหี้ยเก่งชิบหายนิ้วโป้งข้างหนึ่งครับอีกข้างนิ้วกลาง เลเวล9ทีหลังก็ไปลงแข่งนะไอสัตว์เล่นเก่งขนาดนี้ไม่ต้องมานั่งเล่นหรอกอะไรตอกต่อยพวกนี้ไปลงแข่งไป แต่เราได้คลิปครับน้อง Gnar ทุบแบบรัวๆน้อง Gnar ทุบรัวๆเก่งนะไอ้นาบิวเนี่ยแม่งทุบแบบไม่มีใครสู้ได้เลยไม่มีใครสู้ผมได้ใช่ไหมตั้งแต่นา3ดาวเราได้ควิกซิลแสงและยังทะลึ่งใส่ไททันอยู่ ก็คือไม่มีใครสู้เราได้เลยมหกรรมซีซีจริงๆนามันไม่ซีซีนะมันซีซีแค่ตอนมันแปลงร่างครั้งเดียวส่วนตัวละครซีซีอื่นก็ใช้วาน่าครั้งแรกชิวยูเนี่ย loop CC อยู่แล้วถ้าใครโดนต่อยเรื่อยๆแจ็คก็มีซีซีนะครับมี Counter Strike CE วูคงก็ซีซีเช่นเดียวกับ Augment Jade ของเราที่เราหยิบมามันระเบิดแล้วมันจะโดนห้ามตีไอ้นี่พยายามทำ5บาท3ดาวเหมือนกันแต่ว่าโดนเอโซ3ดาวก่อน โดนระเบิดดากไปตูมให้นิ้วก้อยครับ <laughs> เกี่ยวก้อยสัญญาเหรอ สัญญานะว่าฉันจะไปลงแข่งเนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยเลเวล9 5บาท3ดาวนี่แม่งไม่ใช่5บาทด้วยอันนี้กี่บาท8บาทใช่ไหมแม่งยิ่งกว่า5บาท3ดาวอีก คือมันคือตัวละคร5บาท3ดาวแหละก็เรียกต้องเรียกว่าตัวละคร Legendary 3ดาวมันดูดทีเดียวตายควิกซิลเมื่อกี้ไม่โดนนะควิกซิลแสงนาผมไม่โดนไม่โดนเอโซดูดแต่ว่าผมโดน damage ตายอยู่ดีตูมหายไปเลยทุกคนล้วนทำ3ดาวนี่ที่มีแต่ค่าเฉลี่ยโอ้ยโทษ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  ทุกคนก็ชอบสีทองทองไง Nakama ใช่ปะแล้วเรียกว่าค่าเฉลี่ยไม่ได้เงี้ยล่ะ มันก็ต้องเรียกว่าค่าเฉลี่ยอยู่แล้วปะก็ถูกแล้วแล้วทำไมพี่ไม่ทำบ้างก็ผมไม่ใช่ค่าเฉลี่ยไงครับ ตอนผมทำผมก็พูดอยู่ว่าผมเป็นค่าเฉลี่ยผมผิดอะไร
She can eat and I it is spitting out.